แสงไฟจากรถเครื่องสาดเข้ามาใกล้เป็นสัญญาณให้ฆาตกรลงมือพระคมกลิบสองเล่มพร้อมทำงาน พอได้ระยะ พวกมันสับแล้วก็สับอย่างเลือดเย็น สับเละสองผัวเมียเจ้าของกิจการรับเหมา ฆาตกรวัยอ้อสุดแขนวัวถูกวางยา ย่องเงียบบุกบ้านหมายแก้ลำเจอปืนบิดสิ้นชื่อ รวมหัวเพื่อนนอกคอกโกงเหล้าดักซุ่มทางเปลี่ยว ตะบันมีดพลาเฉาะเป็นบะช่อ ญาติยันฝีมือคนข้างเคียง ตำรวจลุยจับกวาดจอมเหี้ยม ไอ้เหมไอ้แดงไอ้ศักดิ์เอ็งกล้าฆ่าคนไหมวะนายสุทินกล่าวกับเพื่อนทั้งสามที่วงเล่า ด้วยลักษณะมึนพอใช้ได้เล่นเอาพวกทั้งสามสำลักแอลกอฮอล์ถามย้ำอีกครั้งเพื่อความแน่ใจฮะไอ้ทินเอ็งว่าไงนะ กูว่าพวกเอ็งกล้าฆ่าคนหรือเปล่า กล้าสิวะแล้วนี่จะฆ่าใครบอกมาได้เลย ข้าหน้า ขอให้เอ็งกล้าก็พอแล้ว ว่าแล้วในฐานะลูกพี่นายสุทิน จึงจัดการกระเดือกน้ำขาวค่อนแก้วลงกระเพาะ ร้อนวูบตั้งแต่ลำคอไปจนถึงลำไส้ ไปไอ้หิมส่วนเองสองคนไอ้แดงไอ้ศักดิ์คอยไปดูต้นทางครับลูกพี่ลูกน้องขานรับพร้อมเพรียงว่าแล้ว นายสุทินเขาจึงเดินทึ่มๆนำหน้าไปยังทางเดินเรียบริมไม้แม้อากาศมืดสนิทแต่แสงจันทร์ยังลั่นป้อพอเห็นทางเดินเป็นเงาลางๆ กล่าวถึงนายจินดาเสี่ยรับเหมาวัย52 ปีและนางอุไร อายุ 42 ปีผู้เป็นภรรยาน้อยทั้งสองสามีภรรยา เดินออกมาจากบ้านพัก ซึ่งอยู่ในหมู่ที่ 3 ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อไปงานศพที่บ้านของนายเชื่อมเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่เคยไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ ในเขตหมู่ที่ 6 ตำบลวัดประดู่ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักพอประมาณ หลังจากจบกัน3กินข้าวต้มจบกัน4สวยน้ำชาเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองจึงขับขี่รถจักรยานยนต์มุ่งสู่บ้านพักของตัวเองอย่างเร่งด่วน พี่มืดแล้วขับดีๆหน่อยนะ ทางมันแคบด้วย นางอุไรตบที่สี่ข้างของสามีเบาๆ ข้างฝ่ายนายจินดา จึงหันมากล่าวตอบภรรยาว่าเธอหน้าไว้ใจเถอะ วันนี้พี่ไม่เมารับรองฉิวไม่ต้องห่วง เสียงรถจักรยานยนต์ แผดเสียงทำลายความเงียบยามค่ำคืน แสงไฟจากกระท่อมชาวไร่หลายหลังเป็นประกายสว่างแสดงว่าพวกเขายังไม่สู่นิทารม และจากแสงไฟหน้ารถของนายจินดา ที่สาดเป็นแนวยาวนั้นเอง ทำให้กลุ่มชายลึกลับที่ซุ่มอยู่ ลุกฮือขึ้นมาจากเงามืดของแมกไม้ข้างทาง พวกเองเตรียมพร้อมมันมากันแล้ว ในหัวโจกของกลุ่ม เขาหันมาสั่งลูกน้องทั้งสาม มีดพระที่นำติดตัวมา ต่างอยู่ในลักษณะเตรียมพร้อมใช้งาน พี่ ว่าแต่ใครนะที่จะฆ่าน่ะ ลูกกับเป๋งสองคนที่มาด้วยกล่าวด้วยเสียงสั่นๆเพราะงานนี้เพิ่งเป็นงานแรกที่มันออกมาสูดกลิ่นคาวเลือดกับลูกพี่ วะถามอยู่ได้โคตรพ่อโคตรแม่เองหรือไง นั่นเองเจ้านั่นถึงกับสงบเงียบเรียบร้อย รถจักรยานยนต์แล่นตรงเข้ามาอย่างช้าๆ กระทั่งถึงจุดที่วายร้ายทั้งสี่ซุ่มอยู่ ไอ้เสือเอาละวะ ว่าแล้วชายคนหนึ่งมันจึงกระโดดออกมาขวางข้างทาง ทำเอานายจินดาเบรกกึก ยังไม่ทันที่จะได้ร้องถามนายจินดาจึงล่วงรู้ถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะอุบัติขึ้นอยู่เบื้องหน้า มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ ว่าแล้วชายวัยครึ่งค่อนคน จัดการสตาร์ทรถเตรียมเพ่นหมายชนกับเจ้าคนที่บังอาจมาขวางทางแต่มันช้าไปเสียแล้ว เพราะขณะเดียวกันชายอีกสามคนมันพุ่งปราดออกมาจากดงไม้ข้างทางอะไรไม่สำคัญเท่ากับมีดพระที่อยู่ในมือของพวกมันล่อแม่งเลยเอาเลยเว้ย พูดพลางเจ้าชายคนหัวโจก ตรงเข้าหานายจินดา มีดพระเหวี่ยงใส่ที่ศีรษะเต็มแรง โพละ ช่วยด้วยโอ้ยอย่า รถจักรยานยนต์ค่อยๆทลาล้ม ผ่าร่างสองสามีภรรยากลิ้งตาม ของเหลวสีแดงกระเซ็นเปื้อนเต็มบริเวณ ร่างของนายจินดาโอนเอ็นพยายามตั้งหลัก แต่ไอ้จอมเหี้ยม มันไม่ปล่อยเวลาให้แม้แต่วินาทีเดียว อาวุธคมกริบหวดไปที่ศีรษะอย่างเมามัน เช่นเดียวกับนางอุไรที่กำลังต่อกรกับวายร้ายที่เหลือแต่นางหรือจะมีกำลังอะไรไปทัดทานมันได้ โอ้ย เสียงร้องครั้งสุดท้ายหลุดจากลำคอ ก่อนที่เศษชิ้นส่วนสมองจะปลิวไปตามแรงเหวี่ยงของอาวุธ เฮ้ยไอ้ทินเอ็งฆ่าน้าจินดากับน้าไรทำไมวะ สมุนสองคน เมื่อเห็นว่าผู้ที่ถูกทำร้ายเป็นญาติผู้ใหญ่ของตน มันตกใจแทบสิ้นสติพยายามตะโกนบอกให้ยุติการกระทำดังกล่าว แต่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความบ้าระห่ำของเพื่อนมันได้แล้วทางที่ดีอยู่ไปมันอาจถูกฆ่าตายด้วยก็ได้ ใครจะรู้ว่าพลาง ทั้งสองพากันเพ่นหนีจากที่เกิดเหตุทันที และเมื่อเวลาประมาณ 22:45 น.ของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2530 ขณะที่ ร้อยตำรวจโทวรวิทย์ ปานปรุง ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีกำลังทำหน้าที่อยู่บนโรงพักนั้น พอดีกับช่วงนั้นได้มีวิทยุจากป้อมยามท่ากูบรายงานเข้ามาว่ามีเหตุฆ่ากันตาย2 ศพที่ถนนทางเข้าโรงเรียนวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังรับแจ้งเหตุผู้หมวดคนเก่งจึงได้รีบรายงานเหตุให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับพันตำรวจเอกไพบูลย์นันทเลขา ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พันตำรวจโทอุดม รวิวงศ์รองผู้กำกับการ พันตำรวจโททวีศักดิ์เทียมชัยภูมิสารวัตรสอบสวนพันตำรวจโทสมพลรัฐการสารวัตรปราบปรามและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง เมื่อเดินทางไปถึงอย่างที่เกิดเหตุดังกล่าว จึงพบศพคนตาย2 ศพ มีร่องรอยถูกฟันด้วยของมีคมบนถนนดินแดงทางเข้าโรงเรียนวัดประดู่ศพแรกเป็นชายทราบชื่อต่อมาภายหลังว่าชื่อนายจินดาอายุ 52 ปี เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง สภาพศพถูกของมีคมที่ปากคางและบริเวณใบหน้าส่วนล่างเละเทะที่แขนและที่ข้อมือมีร่องรอยถูกของมีคมเช่นกันส่วนศพที่2เป็นผู้หญิง ชื่อนางอุไรอายุ 42 ปีเป็นภรรยาน้อยของนายจินดาสภาพศพ มีบาดแผลถูกของมีคมที่ศีรษะด้านหลัง ของเหลวสีแดงกระจายเต็มที่เกิดเหตุ ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณใกล้ศพผู้ตายทั้งสองพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า100 ซีซี หมายเลขทะเบียนสุราษฎร์ธานีล้มอยู่ใกล้เคียงกันนั้น พบมีดพลาด้ามหักตกอยู่ข้างผู้ตายหนึ่งเล่มนอกจากห่างจากศพออกมาประมาณ 5 เมตรยังพบมีดพระเปื้อนเลือดตกอยู่เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุเพื่อนำเป็นของกลาง สำหรับติดตามจับกุมตัวคนร้ายต่อไป และจากการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า ก่อนหน้าที่นายจินดาและนางอุไรจะถูกสังหารเหี้ยมในครั้งนี้ทั้งสองได้เดินทางไปงานศพที่บ้านของนายเชื่อม เพื่อนบ้านซึ่งอยู่ในหมู่ที่ 6 ตำบลวัดประดู่หลังจากนั้นนายจินดาจึงขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าว มุ่งหน้ากลับบ้านพักของตัวเองโดยนางอุไรซ้อนท้ายมาด้วยกัน ระหว่างทางเกือบถึงบ้านอยู่แล้วได้มีคนร้ายจำนวน4 คน ดักซุ่มอยู่ข้างทาง ปราดเข้ามาเล่นงานสองผัวเมียจนตกรถจากนั้นจึงได้ใช้อาวุธหวดซ้ำไปที่ศีรษะจนแน่ใจว่าตายแน่แล้ว จากนั้นทั้งหมดจึงเผ่นหนีไป ด้านสาเหตุการสังหารเหี้ยมของสองสามีภรรยาเจ้าหน้าที่ได้พยายามติดตามสอบสวนจากทางญาติและเพื่อนของผู้ตายว่า ผู้ที่ลงมือสังหารนายจินดาและนางอุไรไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับผู้ตายทั้งสองนั่นเองนั่นคือนายสุทินและนายเหมซึ่งมีอายุเพียง 17 ปีเท่านั้นทั้งนี้จากการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ทราบว่านายสุทินและนายเหมมีวัวอยู่ทั้งสิ้นประมาณ 20 ตัว เลี้ยงอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงกับบ้านของนายจินดา ก่อนเกิดเหตุสังหารเหี้ยมประมาณ 2 อาทิตย์วัวของนายสุทินถูกเบื่อตายไป1 ตัวซึ่งนายสุทินเข้าใจว่านายจินดาเป็นผู้เบื่อวัวของตัวเองบริเวณที่นายสุทินเลี้ยงวัว จากนั้น 3 วันนายสุทินพยายามลักลอบเข้าไปขโมยวัวของนายจินดาในเวลากลางคืนแต่เผอิญนายจินดารู้ตัวว่ามีคนร้ายต้องการขโมยวัวจึงใช้ปืนยิงขู่ข้างฝ่ายนายสุทินเข้าใจว่า นายจินดาต้องการยิงตนแต่ยิงไม่ถูกจึงคอยหาโอกาสแก้แค้น จนกระทั่งวันเกิดเหตุนายสุทินได้ชวนพรรคพวกอันมีนายเหมนายแดงและนายศักดิ์ร่วมกันกินเหล้าจนเมาได้ที่จึงพูดจาท้าทายเพื่อนทั้งสามว่า กล้าฆ่าคนหรือไม่ ต่อมาทั้งสี่จึงได้ชักชวนกันออกมา ดักรอเล่นงานนายจินดา โดยนายสุทินและนายเหมมีอาวุธติดตัวไปด้วยคนละเล่ม ส่วนนายแดงและนายศักดิ์ได้ติดตามไปเป็นเพื่อนด้วย ซึ่งทั้งสองไม่ทราบเหมือนกันว่านายสุทินจะชวนไปฆ่าใคร จนกระทั่งนายจินดาและนางอุไร ขับขี่รถจักรยานยนต์มาถึงอย่างบริเวณที่เกิดเหตุ จากนั้นทั้งสอง จึงได้ลงมือเล่นงานสองสามีภรรยา ส่วนนายแดงและนายศักดิ์เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ดังนั้น ก็ตกใจหายเมาในทันที เพราะคนที่นายสุทินชวนมาให้สังหาร เป็นญาติผู้ใหญ่ของนายแดงและนายศักดิ์ทั้งสองคนจึงได้วิ่งหนีกลับเข้าบ้านนายสุทินและนายเหมเมื่อแน่ใจว่าทั้งสองตายแล้ว จึงได้หลบหนีไป เมื่อความทราบดังนั้นแล้วกำลังเจ้าหน้าที่จึงได้ออกติดตามจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสี่ซึ่งต่อมาได้เข้าทำการจับกุมนายแดงและนายศักดิ์ได้ที่บ้านของตัวเอง อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กันตัวนายแดงและนายศักดิ์ไว้เป็นพยานสำหรับนายสุทินและนายเหมเจ้าหน้าที่ก็สามารถติดตามจับตัวได้โดยละม่อมโดยทั้งสองได้ยอมรับสารภาพอย่างหมดเปลือกว่า แค้นใจนายจินดาที่เบื่อวัวของตัวเองจึงได้ชักชวนเพื่อนมาลงมือสังหารดังกล่าว ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ